ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยกับงานเทศกาลผลไม้ค่ะ ซึ่งจัดอยู่ที่บริเวณตลาดน้ำคลองแหในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ งานที่ว่านี้ก็คืองาน Thailand King Fruit Paradise at Songkhla นะคะ ซึ่งกำลังจัดอยู่ในช่วงนี้ละค่ะ งานนี้ก็เพิ่งมีการเปิดงานไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ โดยมีคุณฉัตรชัยศักดิ์สินชัยรองอธิบดีกรมการค้าภายใน เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายเอกศักดิ์อารยนันท์พาณิชย์จังหวัดสงขลา นายอานันท์การันสันตินายกเทศมนตรีเมืองคลองแห แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมในพิธีเปิดอย่างคับคั่งนะคะสำหรับงาน Thailand King Fruit Paradise at Songkhla ค่ะ ได้มีการจัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จะยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ ณ บริเวณตลาดน้ำคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเป้าหมายของการจัดงานนี้ขึ้นนะคะ ก็เพื่อเป็นการขยายช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลไม้ในบ้านเราให้กับเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่และก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงสินค้าให้เป็นแหล่งรวบรวม และก็จำหน่ายสินค้าในท้องถิ่น แล้วก็ยังเป็นการยกระดับศักยภาพการจำหน่ายสินค้า พร้อมทั้งยังควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของบ้านเราอีกด้วยค่ะสำหรับงานนี้นะคะก็มีบรรดาผู้ประกอบการและก็เจ้าของสวนค่ะขนสินค้ามาจำหน่ายมากกว่า ยี่สิบ บูธค่ะ ซึ่งก็จะเปรียบเสมือนแดนสวรรค์ของคนที่ชอบรับประทานผลไม้ โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะก็จะมีทุเรียนเงาะลองกองออกมาเป็นจำนวนมากเป็นพิเศษนะคะ ใครที่ชื่นชอบผลไม้ก็สามารถแวะเวียนไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะอย่างเช่นกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำอาหารหรือขนมจากเมนูผลไม้เช่นแซนด์วิชผลไม้บิงซูผลไม้แล้วก็สลัดผลไม้เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมงานก็ยังจะได้มีโอกาสร่วมสนุกกับกิจกรรมสินค้านาทีทองค่ะ แล้วก็ยังมีการทานบุฟเฟ่ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งได้จัดนะคะทุเรียนคุณภาพมาให้ได้ทานกัน โดยคิดราคาบุฟเฟ่เพียงหัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังได้มีในส่วนของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้ ที่หาดูยากการแสดงมายากล รวมไปถึงการแสดงดนตรีนะคะ ที่มาสร้างสีสันภายในงานด้วย เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ
งาน Thailand King Fruit Paradise at Songkhla เนี่ยนะครับก็เป็นงานที่สี่แล้วนะครับที่ที่กระทรวงพาณิชย์เราโดยกรมค้าภายในเนี่ยเราเริ่มจัดเพื่อรณรงค์การนำเสนอ คุณภาพของผลไม้ไทยที่ดีนะครับให้กับชาวต่างชาตินะฮะก็เป็นแหล่งครั้งที่สี่นับถัดจากกรุงเทพสง เชียงใหม่ภูเก็ต ที่นี่ก็คือที่สงขลาโดยเรา เลือกเฟ้นสถานที่นะครับจากแหล่งที่เป็นแหล่งที่มี นักท่องเที่ยวมากๆนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติเพื่อให้เขารู้ว่าคุณภาพของผลไม้ไทยเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็ ซึ่งมันจะสะท้อนให้ให้กลับไปถึงเกษตรกรผู้ปลูก นะฮะสองอย่างก็คือทำให้ราคาดีขึ้นในขณะเดียวกันผู้ปลูกก็จะได้มีความตั้งใจที่จะดูแลคุณภาพของสินค้าให้มีรสชาติที่ดี มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นความตั้งใจของกระทรวงพาณิชย์เราในการที่จะ ทำให้ผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักนะครับ